ครับ สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้เรามาดูเรื่อง Routing ที่เป็น InterVLAN Routing กันนะครับ ในตอนแรกของเราก็คือจะมีการใช้ PC 2 ตัว เข้าทำการเชื่อมต่อหากัน แล้วก็เซต IP แล้วก็ลองปิงกันดูว่าสามารถสื่อสารกันได้หรือไม่นั่นเองครับ หลังจากนั้นก็มีการเพิ่มอุปกรณ์เราเตอร์ขึ้นมา เพื่อคั่นระหว่าง PC 2 เครื่อง แล้วก็มาดูว่าสามารถที่จะปิงหากันเจอหรือเปล่า เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยครับ หลังจากนั้นจากโจทย์ก็คือมี PC 2 เครื่องนั่นเอง ไปที่ PC อีก 1 เครื่องครับ จากนั้นก็เชื่อมต่อเข้าหากัน โดยสาย cross โอเค จากโจทย์กำหนดว่าให้ PC 1 มี PC 0 มี IP address เป็น 192.168.10.10 นะครับ ก็มี subnet mask เป็น 255.255.25.0 นั่นเอง นี่เป็นส่วนของ PC 0 นะครับ ต่อมา PC 1 PC 1 โจทย์กำหนดว่าให้เป็น IP 192.168.20.20 subnet mask ก็คือ 255.25.25.0 นั่นเองครับ หลังจากนั้น โจทย์ถามว่าหมายเลขเครือข่ายของ PC 0 คืออะไร โอเค หมายเลขเครือข่ายของ PC 0 นะครับ PC 0 IP 192.68.10.10 subnet mask ก็คือ 255.25.25.0 เพราะฉะนั้นเอา IP address มา and ทาง logic กับ subnet ก็จะได้หมายเลขเครือข่ายหรือ Network ID นั่นเอง ก็คือจะได้เป็นหมายเลขเครือข่ายคือ 192.168.10.0 นั่นเองนะครับแล้วก็ PC 1 หมายเลขเครือข่ายก็เอา IP 192.68.20.20 and กับ 255.25.25.0 ก็จะได้หมายเลขเครือข่ายก็คือ 192.168.20.0 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหมายเลขเครือข่ายไม่เหมือนกัน ดังนั้นจึงทำให้สองเครื่องนี้ไม่สามารถสื่อสารกันได้ เนื่องจากอยู่คนละหมายเลขเครือข่ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีอุปกรณ์ที่เป็น gateway เข้ามาเป็นตัวกลางในการที่จะสื่อสาร PC ทั้งสองเครื่องนี้ที่อยู่คนละเครือข่ายให้สามารถที่จะสื่อสารกันได้ ครับจากโจทย์ก็คือ เดี๋ยวเรามาลอง ping ดูก่อนครับว่า เป็นไปตาม concept ที่บอกเมื่อกี้หรือเปล่าว่า ไม่สามารถสื่อสารกันได้ ping 192.168.20.20 ก็คือจาก PC 0 ping ไปที่ PC 1 ก็คือ IP 192.168.20.20 นั่นเอง โอเค ก็ไม่สามารถ ping หากันได้นะครับ เนื่องจากอยู่คนละเครือข่ายนั่นเอง ต่อมาโจทย์บอกว่าให้เพิ่มเราเตอร์ไป 1 ตัวนะครับ เพิ่มเราเตอร์ไป 1 ตัวเป็น 1841 โอเค แล้วก็ ขออนุญาตตัดสาย การเชื่อมต่อแล้วก็ไปที่ การเชื่อมต่อ Fast Ethernet 0 ไปที่ Fast 0/0 นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่ง 0/1 ไปที่ Fast Ethernet 0 ของ PC โดยปกติแล้วเราเตอร์หรือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราเตอร์ ขาเราเตอร์จะ shutdown อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นสีแดง เดี๋ยวเราค่อยไป no shut กันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ทำการ config IP ให้กับเราเตอร์ คลิกเข้าไปนะครับ ตอบ no ก่อนจะพิมพ์เอง config terminal โอเค จากโจทย์ของเราก็คือ ฝั่ง 0/0 กำหนด IP เป็น 192.168.10.1 ส่วนฝั่ง 0/1 กำหนด IP เป็น 192.168.20.1 นั่นเองครับ Fast Ethernet 0/0 IP address 192.168.10.1 255.255.255.0 โอเค แล้วก็ no shutdown ด้วยนะครับ จะได้เปิด interface ขึ้นมาใช้งาน โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นออกมาจาก interface 0/0 เข้าไปที่ interface 0/1 โจทย์กำหนดให้ IP เป็น IP address 192.168.20.1 255.255.255.0 ใส่มานะครับ ตามโจทย์เลยนะครับ โอเค แล้วก็ no shutdown เพื่อ เปิดพอร์ตขึ้นมาใช้งาน เรียบร้อย เพื่อเป็นการ recheck end show run ดูว่าเราทำการ config ถูกต้องหรือไม่นั่นเอง โอเค Fast Ethernet 0/0 IP 192.168.10.1 โอเค ถูกต้อง Fast Ethernet 0/1 IP address เป็น 192.68.20.1 โอเค ถูกต้องครับ หลังจากนั้นให้เราลอง ให้เราไป set gateway ของ PC 0 Gateway PC 0 ก็คือขาของเราเตอร์ขาที่0/1นะครับ เป็น IP ของ เราเตอร์ไปที่ config แล้วก็ setting 192.168.10.1 หมายความว่าถ้า PC 0 ต้องการสื่อสารกับ เครื่องที่อยู่นอกเครือข่าย ที่ตัวเองอยู่ให้ไปถามเราเตอร์เพื่อที่จะส่งต่อข้อมูลให้นั่นเองครับ Gateway แล้วก็ไปที่ PC 1 เซตค่า Gateway ให้ เป็น 192.168.20.1 ก็คือถ้า PC 1 ต้องการที่จะสื่อสารกับ อุปกรณ์หรือ เครื่องที่อยู่นอกเครือข่ายตัวเองก็ ให้วิ่งมาถามเราเตอร์ก็คือขาที่ 20.1 นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เราลอง ping ดูว่าสามารถที่จะ ping หากันได้หรือไม่นั่นเอง Ping 192.168.20.20 ก็คือ ping จาก PC 0 มาหา PC 1 ตรงนี้นะครับ ปึ๊บมาลอง ping ปึ๊บ packet แรกอาจจะต้องทำเอา โอเค สามารถที่จะสื่อสารกันได้แล้ว ลองดูว่าเส้นทางการสื่อสารไปทางไหน trace เลยนะครับ 92.168.20.20 ปึ๊บ โอเค จะเห็นว่า PC 0 วิ่งไปที่ 192.68.10.1 ก็คือ เราเตอร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อมูลถูกส่งมาที่เราเตอร์แล้วก็ส่งมาที่ PC 1 ต่อให้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้าง หลังจากที่บอกว่าเรา set gateway ให้ PC 0 เพิ่มก็คือ .1 แล้วก็ gateway ให้กับ PC 1 ก็คือเป็น 20.1 เพราะฉะนั้นสิ่งที่ PC 0 ทำกรณีที่ ping ไปหา PC 1 แล้วพบว่า PC1 เนี่ยอยู่คนละเครือข่าย PC0 ก็จะทำการส่งข้อมูลไปต่อยัง Gateway เพื่อให้ Gateway หาเส้นทางที่จะไปสู่ PC1 ให้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Gateway ใน lab ของเราก็คือเราเตอร์ ซึ่งมีเส้นทางทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงทำให้ PC0 กับ PC1 สามารถสื่อสารกันได้นั่นเองครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ